ภาษาบอกว่าไข่ครับไข่ขายกะขายแลกกะแลกซื่อๆแหม
ใครฮะ
ใครใครก็ไม่รู้อะ
ใคร
จะ
ไข่ครับไข่ แลกกะแลกขายกะขายซื่อๆแหม
เขาถามถึงใครเอาอีห่าเอ้ย แม่งมองหน้ากันอีก
ใครครับใคร ใคร
ไม่รู้เขาถามถึงใครแอมก็ไม่รู้แอมบอกจะขายก็ขายไม่ต้องมาถามว่าใครใครใครเป็นใครไม่รู้ เนี่ยยังใครครับใครอยู่เลยเนี่ย
เอาใหม่
เอา เทคสองห้าสี่สามเอียงวะ
ไข่เด้แลกไข่เด้
ใครครับใคร
ใคร อ๋อใคร
เออ
ใครครับ
ไข่ครับไข่
เออแล้วเขามาถามแอมเนี่ยแอมก็บอก
ใครครับใคร
ไข่ครับไข่แลกกะแลกขายกะขายเด้
ใครกับใครแลกกันแลกขายกับขาย
ไม่รู้ใครไม่รู้
ใครกับใครอ่ะ
เออไม่รู้ไงก็เขาถามอยู่ก็เลยบอกไม่รู้ว่าใคร
ก็ไข่ ไข่มาแล้วครับไข่ ขายด้วยแลกได้
เออ
ไม่รู้ถามอยู่ได้ว่าใครใครใครครับใครไม่รู้กูไม่รู้
ไข่มาแล้วครับไข่ขายก็จะขายถ้าจะแลกก็จะให้แลกอยู่
มึง
เออ
เออ
เออเอาหมามาแลกคุมาแลกไข่ได้
อืม
กูไม่รู้ว่าพูดถึงใครไปถามคนข้างหน้านู่นกูไม่รู้
อ๋อ
แต่ว่าแลกกับอะไรไม่รู้นะ
เออ
แลกกับแลกเนี่ยไม่
มันมีประกาศอย่างนี้จริงเหรอ
ไม่รู้
มี
แล้วมันแลกกับอะไรอ่ะ
ข้าว ข้าวเปลือก
อ้าว
อ๋
แต่ก่อนแต่ก่อน
อ๋อ
แต่
มี
อ
ก่อน
แต่ก่อนมีห้องแลกไข่ขี้เกียจนู่นนะ
อืมไข่ขี้โกก็มีนะ
เออ
เอาเกี๊ยมก่อน
ฮะไข่ขี้เกียจจะเป็นเม็ดเหมือนลูกปืนอัดลมอย่างนี้เออ
แล้วไข่มันอะไรเนี่ย
แต่ปุ้ยลืมแล้วแหละ
ไข่จิ้งจกเหรอแล้วไปแลกทำไมกับไข่จิ้งจก
มันเป็นลูกอม
เอาเอา เป็นลูกอม
อ๋อ
ขนมขนมไข่ขี้เกียจไม่เคยกินหรอ
เออ
เออ
ขนมไข่ขี้เกียจ
ที่เอาไปแลกนี่
ขนมไข่ขี้โกะขวดเอาอะไรที่เด็ก
มันเป็นเป็นถั่วเขียวอยู่ข้างในเคลือบด้วยน้ำตาล
อืม
เป็นสีขาวแล้วใส่
อืม
แต่ถ้าอมไปสักพักมันจะเปรี้ยวๆมันจะเป็นขาวๆ
อันนั้นไข่นกกระทาเนี่ยหน่วยมัน
เออ
มันเป็น
หน่วยใหญ่
เหมือนไข่นกกระทา
เออเออ
อันนั้นมันหน่วยใหญ่กว่า
อันนั้นมันหน่วยใหญ่อันนี้มันหน่วย
อ๋อ
หน่วย
น้อย
โอ้ย
น้อย
แต่หน่อย
ไม่รู้จักไอ้ไข่นี้ว่ะ
ไข่ขี้เกียจมันเป็นข้างในเป็นแกนเป็นถั่วเนี่ยเป็นถั่ว
เออ